สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับครูเที่ยงนะครับเด้อนะครับมื้อนี้ในวันพุธนะครับพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมมื้อนี้มารีวิวนะครับผมเป็น คีย์บอร์ดนะครับผมตัวนี้ลงไปนะครับพึ่ง ลงไปได้สองมือนะครับผมตัวนี้ เตรียมจะส่งนะครับผม Casio LK เก้าสิบ นะครับ เอ เค อ่า LK เก้าสิบ ที วี นะครับเป็น เป็นคีย์บอร์ด Casio นะครับที่มี อ่า touching นะครับผมที่มี touching ขึ้นน้ำหนักดังเบานะครับตัวนี้จะส่งไปที่คุณสมบูรณ์นะครับอยู่ที่ อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับอยู่ที่โป่งน้ำร้อนอ่าจังหวัดจันทบุรีนะครับคุณสมบูรณ์ นะครับอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับพร้อมหนังสือโน้ตนะครับผมแถมหนังสือโน้ตให้นะครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับปิดเครื่องตรงนี้นะครับอ่าปิดเครื่องให้ฟังนะครับตัวนี้ เสียบไมค์ได้นะครับเดี๋ยวคุณเด็กจะทดสอบไมค์ให้เบิ่งนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับผม มีเสียงเป็นเปิดขึ้นมาจะเป็นเสียงเปียโนนะครับเดี๋ยวทดสอบให้เบิ้งครับทดสอบริมให้ดูนะครับทุกริมเลยนะครับ หกสิบเอ็ดคีย์หกสิบเอ็ดริมนะครับผม มีน้ำหนักดังเบานะครับมีไฟขึ้นนะครับตัวนี้มีไฟอยู่ริมนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ นะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอขาวดำนะครับจะบ่ได้มีไฟนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีปิดไฟริมที่ได้นะครับนี่ไฟนี่ครับนี่เขาไม่เขาเขาบ่อยากให้ไฟมันขึ้นเขาก็กดตรงนี้นี่มันก็บ่มีไฟนะครับ ใส่ถ่านได้นะครับผมตัวนี้ใส่ถ่านใส่ถ่านหน่อยนะครับผม อ่าถ้าเปิดขึ้นมานะครับเราจะใช้ อ่าเล่นแบบทั้งหมดนะครับเอาเอานี้เอานี้ไว้ต่ำสุดนะครับ อ่าแต่ถ้าเราจะเล่นแบบให้มีกลองนะครับเราเอาขึ้นมาที่ finger นะครับอันที่สามนะครับตัวนี้จะเป็น ปิดเปิดนะครับอันนี้ระดับเสียงนะครับนี่เอาไว้เคืองๆนะครับเอาไว้ตรงกลาง นี่ช้าเร็วตรงนี้นะครับผมไม่นะครับอันนี้ทดสอบไมค์ จากคีย์บอร์ดนะครับเด้อนี่นี่ทดสอบไมค์ตัวนี้นะครับไมค์ไมค์ตัวนี้จากคีย์บอร์ดทดสอบทดสอบนะครับปรับดังเบานะครับนี่อันนี้ไมค์อันนี้คือเสียงไมค์จากคีย์บอร์ดนะครับนี่เสียบเสียบไมค์ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับนี่ใช้ไมค์ตัวนี้ นะครับเสียงปรับดังเบาได้ตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือเสียงไมค์จาก ที่ผ่านอ่าที่ทดสอบว่าเป็นไมค์จากคีย์บอร์ดนะครับผม แล้วก็ส่วนที่ได้ใส่หลักๆนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คืออ่าปุ่มนี้นะครับจังหวะนะครับปุ่มจังหวะจะเป็นปุ่มนี้นะครับเลือกจังหวะ นะครับอันนี้เลือกเสียงนะครับจังหวะเสียงกูเรียงติดภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ กูเรียงที่เลือกจังหวะนะครับจังหวะที่ ศูนย์เจ็ดแปดนะครับโบเลโรนะครับผม อ่าปรับช้าเร็วตรงนี้ครับผมนะครับ เสียงกลองกระดังถือว่าดังใช้ได้เลยนะครับเนี่ยปรับช้าเร็วนะครับอ่าโบเลโรเขาก็เล่นอยู่ประมาณจะ เจ็ดสิบนะครับหกสิบ เจ็ดสิบแล้วแต่นะครับผมอ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับนี่เราเอาไว้ตรงกลางนะครับ finger นะครับนี่อันไปที่สามนะครับขึ้นไปที่สามตรงโหมดนะครับ อ่ามันก็จะมีคอร์ดอ่ามันก็จะมีเสียงคอร์ดขึ้นมานะครับ เสียงนะครับก็จะสีเลือกเป็นสอง สามนะครับศูนย์ สอง สามออร์แกน อันนี้โซโล่กลองนะครับจะเป็นโซโล่กลองโซโล่หนึ่งโซโล่สองนะครับ นะครับผม อยากให้มีเสียงประสานเสียงเข้ากะกดเข้าไปครับ มันจะมีสองเสียงครับ อ่าเสียงสตริงเข้ามานะครับ นะครับ ตัวเดียวนี่ฝึกเรียนร้องเพลงได้พร้อมครับผมเสียบไมค์ร้องเพลงได้เลยนะครับ ตัวเดียวครับ อ่านี่ถ้าเป็นจังหวะเพลงซาเขาใส่จังหวะที่เจ็ดสิบแปดนะครับ กดจังหวะละกะศูนย์เจ็ดแปดนะครับ เป็นจังหวะโบเลโรนะครับผมแต่เป็นจังหวะในเครื่องครับ รุ่นนี้ลงจังหวะบ่ได้ครับผม โซโล่ครับโซโล่สอง โซโล่หนึ่งครับ นี่นะครับผม นะครับ เสียงนะครับเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังนะครับกดประธานก่อนนี่ออร์แกน เสียงมีประมาณอยู่สองร้อยกว่าเสียงนะครับ นี่เสียงกีตาร์ อ่านี่เสียงในกลุ่มของเบสนะครับ อันนี้สตริงนะครับเชลโล นี่เสียงสตริงครับ เดี๋ยวกดเสียงให้ฟังนะครับทุกเสียงนะครับ อันนี้ทรัมเป็ตนะครับ ทรอมโบนทูบา เสียงบลัส แซกโซโฟน นี่ครับเสียงแซกโซโฟนนะครับจะอยู่ที่ศูนย์แปดเก้านะครับ กดกดเสียงก่อนนะครับ อันนี้คลาริเนตครับโอโบ นี่เสียงแคนของเขากับโอโบนี่แหละครับผม ศูนย์เก้าสาม นะครับเลียนแบบนะครับเป็นเสียงเป็นเสียงเลียนแบบนะครับเสียงโอโบ เสียงฟลุต เสียงแพนฟลุตครับเสียงแพนฟลุตนี่สิคือจังเสียงโหวตนะครับ เสียงนะครับ นะครับเสียงหนึ่งร้อยสี่สิบก็เป็นออร์แกนอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นเสียง จี เอ็ม นะครับ เสียงมีสองร้อยกว่านะครับถือว่าหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นเสียงกลองครับ เนี่ยเสียงกลองครับผม นี่ครับเสียงกลองครับผม นะครับ นะครับครบทุกเสียงนะครับผมนี่จังหวะเดี๋ยวจะเปิดเป็นเสียงจังหวะก็จะมีจังหวะที่ใส่ได้ก็จะมีศูนย์เจ็ดแปด โบเลโรนะครับแล้วก็จะมีจังหวะอ่า ช้าช้าช้าศูนย์เจ็ดหกนะครับเขาก็ปรับความเร็วขึ้นครับ ความเร็วช้าช้าครับ ลองเบิ่งครับผม เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงในกลุ่มบาสนะครับศูนย์เจ็ดสาม อ่านะครับผมหรือจะเป็นจังหวะอีกจังหวะหนึ่งนะครับที่ใส่ก็เป็นบอสโนวานะครับ บอสโนวา อันนี้ก็จะเล่นเป็นจังหวะหมอหลอกหมอล้ำได้นะครับคล้ายๆกันนะครับเอาไปเลียนแบบได้ ลองฟังเสียงมาครับจังหวะบอสโนวานะครับอันนี้จังหวะที่ยี่สิบห้าอ่าบ่แม่นจังหวะที่เจ็ดสิบนะครับกดจังหวะแล้วก็เลขเจ็ดสิบนะครับ อ่าครับฝึกเล่นนะครับ จังหวะที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะครับ นะครับฝึกเรียนนะครับผม ไลเตยครับ นะครับผมก็จะได้ใส่อยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้คือมันจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ในเครื่องนะครับอันนี้เขาส่วนหลายเขาเขาเสียบริษัทนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับตัวนี้ก็สิเหลืออยู่ตัวบนนะครับเด้อนี่สองปัญหากันนะครับ ซี ที หกห้าศูนย์ ซี ที หกสองห้านะครับที่ยังเหลือแล้วก็ อ่า ซี ที เค เจ็ดสามหนึ่งนะครับยังเหลืออยู่นะครับผมถ้าสนใจติดต่อเข้ามาครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้าโอเคครับผมขอบคุณครับ